การบูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานของการพัฒนาผู้เรียน ให้ตระหนักถึงความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมกับชุมชน เป็นวัตถุประสงค์สำคัญของการปฏิรูปการศึกษา เป็นการพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืน ขอนำท่านไปพบกับ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสิ่งแวดล้อมศึกษา ของโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งในดินแดนแห่งมรดกทางวัฒนธรรมภาคเหนือ ซึ่งได้ทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นอย่างเข้มแข็ง โรงเรียนวัดแม่สลาบ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่ เขตสี่ อำเภอสารภี นักเรียนของโรงเรียนวัดแม่สลาบ ส่วนใหญ่ จะอาศัยอยู่ในชุมชนบริเวณลำน้ำแม่สลาบ จากการที่ได้ใช้เส้นทางสัญจรเลียบลำน้ำเป็นประจำ ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของลำน้ำว่า ลำน้ำใสสะอาดที่ตนคุ้นเคยนั้น ในปัจจุบันเริ่มมีขยะสะสม ทำให้น้ำไหลช้าลง บางช่วงของลำน้ำถูกใช้เป็นที่รองรับการระบายน้ำทิ้งจากบ้านเรือน น้ำเริ่มเน่าเสียและส่งกลิ่นรบกวน นอกจากนั้น ยังได้ทราบถึงความคิดที่แตกต่างกันของสมาชิกในชุมชนสองกลุ่ม คือ กลุ่มหนึ่งไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ทิ้งขยะปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเห็นว่าการกระทำดังกล่าว จะก่อให้เกิดปัญหากับลำน้ำ และในอนาคต จะมีผลกระทบกับชุมชนโดยรอบ จำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันรักษาลำน้ำนี้ไว้ นักเรียนจึงได้นำสิ่งที่พบเห็นดังกล่าว มานำเสนอให้เพื่อนๆและครูแกนนำสิ่งแวดล้อมได้ทราบ ครูและนักเรียนจึงเกิดความคิดตรงกัน ที่จะร่วมมือกันศึกษาคุณภาพน้ำของลำน้ำแม่สลาบ โดยใช้กิจกรรมนักสืบสายน้ำ
ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยส่งตัวแทนออกมากลุ่มละสองคนนะเพื่อที่เราจะไปสำรวจแม่น้ำแล้วในการไปสำรวจแม่น้ำนั้นเตรียมสมุดเตรียมดินสอไปด้วยเพื่อเราจะได้ไปจดบันทึกสิ่งที่นักเรียนพบเห็น
จากนั้น ครูและตัวแทนนักเรียนแต่ละชั้น ได้เริ่มออกสำรวจลำน้ำ เพื่อนำข้อมูลที่พบมากำหนดจุดศึกษา กลุ่มตัวแทนนักเรียน ได้สำรวจลำน้ำในเบื้องต้น พร้อมกับบันทึกจุดที่เห็นว่า น่าจะเป็นปัญหาต่อคุณภาพของลำน้ำแม่สลาบ เมื่อกลุ่มตัวแทนที่ออกสำรวจลำน้ำกลับมาโรงเรียน ได้นำข้อมูลที่พบ เสนอให้คณะครู และเพื่อนนักเรียนทั้งหมดได้ทราบและร่วมกันพิจารณากำหนดจุดสำรวจอย่างละเอียด
นี่นะครับจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของหมู่บ้าน และริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่ง มีวัชพืชมาก และมีขยะเล็กน้อย และที่วัดก็ใช้น้ำนี้รดผักและต้นไม้ต่างๆ ผมจึงเอาจุดนี้ เป็นที่สำรวจ
พ่อค้าแม่ค้านะคะจะมาขายหมูกันตรงนี้ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็นำเศษขยะ หรือเศษสิ่งสกปรกอื่นๆทิ้ง ทิ้งลงในน้ำหรือบริเวณนั้นค่ะ และเป็นตลาดเช้าของหมู่บ้านด้วยค่ะ หนูจึงเลือกบริเวณนี้เป็นจุดสำรวจที่สองค่ะ
ที่พวกหนูเลือกจุดที่สามนะคะ ซึ่งเป็นจุดบริเวณหน้าโรงเรียนก็เพราะว่า ก่อนจะถึงโรงเรียนนะคะ ชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ริมฝั่งน้ำนะคะ มูลสัตว์ของ สัตว์นะคะ ก็จะลอยไปตามกระแสน้ำนะคะ และชาวบ้านก็มักจะทิ้งน้ำโสโครกลงในแม่น้ำค่ะ ทั้งยังต่อท่อระบายน้ำเสียลงในแม่น้ำด้วยนะคะ พวกหนูจึงเลือกจุดนี้เป็นจุดสำรวจค่ะ
นี่คือจุดที่สี่นะคะ ในน้ำแม่สลาบนี้ถูกใช้ตั้งแต่จุดที่หนึ่งจนถึงจุดที่สี่ค่ะ ในเวลาที่ชาวบ้านใช้น้ำแม่สลาบนี้ ก็จะไหลมารวมกันที่จุดที่สี่นี้ค่ะ
เมื่อได้กำหนดจุดสำรวจ และแบ่งกลุ่มสำรวจครบแล้ว เพื่อให้เข้าใจตรงกัน ครูได้แนะนำวิธีการศึกษาและสำรวจชุมชน โรงเรียนที่จัดกิจกรรมสำรวจน้ำในลักษณะนี้ ควรตั้งอยู่ริมแม่น้ำหรือแหล่งน้ำและมีอุปกรณ์ในการตรวจคุณภาพน้ำที่ให้ข้อมูลอย่างชัดเจนเช่นในลักษณะของคู่มือนักสืบสายน้ำ เมื่อทุกอย่างพร้อม นักเรียนทั้งหมด ก็เริ่มออกเดินทาง มุ่งหน้าไปจุดสำรวจ ที่ได้รับมอบหมายพร้อมด้วยคณะครูที่ปรึกษา
ถ้ามันลงด้วยตัวเองไม่ได้เราใช้
อุปกรณ์ชิ้นนี้ใช้วัดอะไรนะคะ
ความขุ่นใส
ของน้ำนะคะ วัดความขุ่นใสของน้ำอย่าลืมทุกอย่างนักเรียนต้องจด บันทึกนะคะอ้าวเริ่มเลยนะคะ
ในแต่ละจุดสำรวจ โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา ด้วยการเข้ามาร่วมช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ รวมทั้งดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนเป็นอย่างดีทุกครั้ง ในการสำรวจแต่ละครั้ง นักเรียนจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันสำรวจน้ำในแต่ละจุด เช่น ในการสำรวจน้ำครั้งที่หนึ่ง นักเรียนกลุ่มที่หนึ่งสำรวจน้ำบริเวณจุดที่หนึ่ง แล้วต่อไปในการสำรวจครั้งที่สอง นักเรียนกลุ่มที่หนึ่งจะเปลี่ยนไปสำรวจน้ำบริเวณจุดที่สอง และหมุนเวียนไปเช่นนี้จนครบทุกจุด นักเรียนทุกคนจึงมีโอกาสสำรวจน้ำครบทั้งสี่จุด
ตัวอ่อนชีปลาคาร์ว่ายน้ำ ตัวอ่อนแมลงปอเข็ม
นอกจากการสำรวจทางชีวภาพ โดยการเก็บตัวอย่างสัตว์น้ำ นักเรียนยังได้ทำการวัดความเร็วของกระแสน้ำ โดยปล่อยผลส้มให้ไหลไปตามกระแสน้ำ แล้วจับเวลาในช่วงระยะที่กำหนดไว้ ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ เพื่อนำมาพิจารณาร่วมกับผลการสำรวจคุณภาพน้ำ คือกิจกรรมสำรวจชุมชน นักเรียนจะเข้าไปขอสัมภาษณ์ตัวแทนชุมชนที่หลากหลาย เช่น ผู้อาวุโส ผู้ที่ใช้ประโยชน์จากลำน้ำ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคุณภาพลำน้ำ
คนในหมู่บ้านสมัยแต่ก่อนกับสมัยบะเดี่ยวนี้ ใจ๊น้ำต่างกันจะใดพ่องครับ
สมัยแต่ก่อนแม่น้ำนี้ก็ตั้งเจ้าบ้านนี่เพิ่งเอาไว้ใจหดผักหดอาสวนหดลำไยกาหดเพิ่นปลูกผักผักกาดกาผักขี้หูดปลาทั่วเพิ่นเอาน้ำเนี่ยแม่สลาบเนี่ยไปหดอันหัวสวนน้ำแม่สลาบนี่ประเดี๋ยวนี้มันเป็นสกปรกไปละเป็นไข่น้ำไอ้น้ำเน่าประเดี๋ยวเขาบอกเข้าใจกันไปละ
สมัยนี้อุดมสมบูรณ์ดี
คนในสมัยก่อนใจ๊น้ำแม่สลาบกันอย่างใดเจ้า
ใช้น้ำดีไม่สลับใช้ได้ซักผ้าได้งัวควายกินได้ อาบลงอาบเผลอๆเขาลงอาบก็ได้ คือน้ำสกปรกนี่มีมีบ้างเล็กน้อย แต่โดยมากจะเสียน้ำตั้งให้นาลงนี่มีเยอะ น้ำอย่างน้ำเน่าน้ำเนื้อนี่บ่ค่อยมี
ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรพ่องเจ้า
ปัจจุบันนี้แม่น้ำสลับรักษาความสะอาดอาดดีมากบ่มีของเน่าของเสียโยนลงเลย
เมื่อสำรวจชุมชนเสร็จในแต่ละครั้ง ทุกกลุ่มจะกลับมาที่โรงเรียน เพื่อสรุปข้อมูลประเมินผลคุณภาพน้ำร่วมกัน โดยนำเสนอด้วยภาพวาดและผังไฟจราจรน้ำ
ในจุดที่หนึ่งมีอุณหภูมิน้ำสูงกว่าอุณหภูมิอากาศสองกลุ่ม ความขุ่นใสมีสองกลุ่มเห็นเลขสอง สองกลุ่มเห็นเลขสี่ ความเร็วของกระแสน้ำเฉลี่ยแล้วได้ สิบสาม วินาทีค่ะ
ความเร็วของกระแสน้ำจะปกติหมดทุกกลุ่มค่ะ เฉลี่ยแล้ว ยี่สิบเก้า วินาทีค่ะ ความขุ่นใส ทุกทุกสิบกลุ่มย่อยจะพบ จะเห็นเลขห้าชัดกว่าเลขอื่นค่ะ
นี่คือจุดที่สามหน้าโรงเรียนนะคะ อุณหภูมิอากาศถือว่าปกติค่ะ ความขุ่นใสของน้ำนะคะ อยู่ในระดับห้าถือว่าใสค่ะ
นี่คือกลุ่มที่สี่จุดท้ายหมู่บ้านนะคะ ความขุ่นใสของน้ำโดยโดยส่วนใหญ่กลุ่มย่อยที่หนึ่งถึงกลุ่มย่อยที่สิบจะมองเห็นเลขห้าถือว่าน้ำใสพอดีค่ะ อุณหภูมิอากาศสูงกว่าอุณหภูมิน้ำค่ะ อุณหอุณหภูมิอากาศจะพอดีค่ะ ส่วนอุณหภูมิน้ำปกติดีค่ะ
นักเรียนคิดว่าพอใช้นะคะ และเดี๋ยวเราลองนำข้อมูลทางกายภาพกับข้อมูลทางชีวภาพมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะสอดคล้องกันไหมนะคะเอ่อสัตว์ไฟเขียว พบอะไรมากที่สุด ตัวอ่อนชีปะขาว ตัวอ่อนตัวอ่อนแมลงปอพบกี่กลุ่มคะหลังจากที่นักเรียนพบสัตว์ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนักเรียนลองค้นจากหนังสือคู่มือค่ะแล้วลองประเมินว่าแม่น้ำแม่สลาของเราเนี่ยควรจะมีคุณภาพของลำน้ำเป็นอย่างไรบ้าง
ไฟเขียว
นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่าขณะเนี้ยคุณภาพลำน้ำแม่สลาของเราเป็นอย่างไรบ้าง อ่าดารุณีค่ะ
สัตว์ไฟเขียวบ่งบอกถึงคุณภาพน้ำสะอาด สัตว์ไฟเหลืองบ่งบอกถึงคุณภาพน้ำพอใช้ค่ะ สัตว์ไฟแดงบ่งบอกถึงคุณภาพน้ำสกปรกค่ะ จากการที่พวกเราได้ไปสำรวจ พวกเราได้พบสัตว์เรียกน้ำจืดไฟเหลืองมากค่ะ จึงทำให้น้ำบ้านแม่สลาดมีคุณภาพน้ำพอใช้ค่ะ
ค่ะจากการที่นักเรียน สรุปว่าคุณภาพ น้ำทางชีวภาพพอใช้นะคะ ซึ่งครั้งแรกเราอภิปรายกันถึงข้อมูลทางกายภาพ ได้คุณภาพน้ำพอใช้นะคะ แล้วพอมาถึงข้อมูลทางชีวภาพก็พอใช้ ข้อมูลทางกายภาพและชีวภาพ คล้ายๆกันไหมคะ อ่าคล้ายกันแสดงว่ามันสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นแม่น้ำของเราก็เป็นแม่น้ำที่มีคุณภาพน้ำอยู่ในระดับที่พอใช้ ที่นักเรียนบอกครูว่าไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งน้ำโสโครก แล้วก็พยายามกำจัดวัชพืช ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้แม่น้ำแม่สาลาของเราเนี่ย ในอนาคต จะต้องดีขึ้น
นะในส่วนของเด็กนี้ก็ได้พัฒนาขึ้นมามากเราก็ส่งบุตรหลานของเราเด็กของเราไป ศึกษาจากชุมชนไปอาศัยจากผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือท่าน ผู้สูงอายุในชุมชนทางชุมชนท่านก็ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดียิ่ง
จากการที่นักเรียนได้มีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติจริง ในชุมชนนะคะทำให้ มีความรักในการเรียนมากขึ้น มีความสนุกสนาน ความกระตือรือร้น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีขึ้นค่ะ
ตั้งแต่เห็น นักเรียนได้ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนาะ เห็นว่าดีเพื่อเราจะอนุรักษ์ สืบสายน้ำของบ้านแม่สลาบของเราที่จะเป็นน้ำที่ดีแล้วก็จะให้ชุมชนเรารู้จัก รักษา แม่น้ำ
กิจกรรมของโรงเรียนวัดแม่สลาบ นับได้ว่า เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจน และสอดคล้องกับแนวคิดการปฏิรูปการศึกษา ที่เน้นการบูรณาการและกิจกรรม โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานของการพัฒนาผู้เรียน นักเรียนสามารถเข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ได้พบเห็นด้วยตนเอง เข้าใจวิธีการค้นพบ และวิเคราะห์ข้อมูลให้เพียงพอที่จะสรุปปัญหาเหล่านั้นได้ ทำให้มีความหวังว่า เมื่อนักเรียนเติบโตขึ้น จะสามารถเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ยั่งยืนตลอดไป